สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกันในเรื่องการเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานนะคะ หลายคนใช่ไหมคะอาจจะสงสัยว่าอัลกอริทึมนั้นคืออะไรเนาะอัลกอริทึมก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะ เมื่อนำเข้าอะไรแล้วจะต้องได้ผลลัพธ์เช่นไร นั่นคือความหมายของอัลกอริทึมนะคะ ซึ่งตัวที่เกี่ยวข้องกับอัลกอริทึมก็คือคำว่ารหัสลำลองนะคะ อาจจะเป็นคำใหม่ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะคะสำหรับรหัสลำลองนั้นนะคะ ก็คือเป็นการจำลองขั้นตอนวิธีแก้ปัญหาโดยการอธิบายด้วยคำพูดที่เข้าใจได้ง่ายเป็นขั้นๆนั่นเองนะคะ ตัวที่เกี่ยวข้องอีกตัวหนึ่งก็คือคำว่าผังงานหรือว่า flowchart นะคะ ผังงานหรือ flowchart นะคะ ก็หมายถึงว่ารูปภาพ image นะคะ สัญลักษณ์ symbol ที่ใช้แทนขั้นตอนคำอธิบายข้อความหรือว่าคำพูดที่ใช้ในอัลกอริทึมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูรูปแบบของผังงานนะคะ รูปแบบของผังงานนั้นนะคะ ก็จะมีอยู่สามรูปแบบใหญ่ๆนะคะ รูปแบบแรกก็คือการเขียนผังงานแบบลำดับนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นมีการปฏิบัติงานเป็นขั้นๆนะคะ แล้วก็สิ้นสุดนะคะ ต่อไปแบบที่สองก็คือการเขียนผังงานแบบมีทางเลือกนะคะก็ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ มีการปฏิบัติงาน มีการตัดสินใจถ้าหากใช่นะคะ การปฏิบัติงานนั้นก็จะสิ้นสุดนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่การปฏิบัติงานนั้นนะคะ ก็จะต้องไป ทำใหม่นะคะ จนกระทั่งสามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ ก็สิ้นสุดนะคะ ต่อไปการเขียนผังงานแบบทำซ้ำนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นมีการปฏิบัติงานนะคะ ถ้าหากว่างานนั้นนะคะ การปฏิบัติงานนั้นใช่สามารถที่จะตัดสินใจได้ก็สิ้นสุด แต่ถ้าการปฏิบัติงานนั้นเมื่อตัดสินใจแล้วไม่ใช่นะคะ ก็จะต้องไปวนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าใช่ก็สิ้นสุดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้ในผังงานอย่างง่ายนะคะ มีสัญอะไรมีสัญลักษณ์อะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ สัญลักษณ์อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านหัวด้านท้ายจะมนนะคะ สัญลักษณ์นี้เราจะเรียกว่าสัญลักษณ์เริ่มต้นหรือว่าสิ้นสุดนะคะ terminal นั่นเองนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ เราเรียกว่าสัญลักษณ์การปฏิบัติงานหรือว่า process นะคะ ต่อไปสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สัญลักษณ์ตัวนี้เราเรียกว่าเงื่อนไขการตัดสินใจนะคะ decision นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์เป็นลูกศรนะคะ ลูกศรขึ้นลูกศรลง ลูกศรชี้ไปทางซ้ายทางขวานะคะ เราเรียกว่าเส้นทางการปฏิบัติงานหรือว่า outline นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างกันสักนิดนึงสำหรับการเขียนผังงานจากรหัสลำลองนะคะ เอาลองดูนะคะ ก็จะมี ตัวอย่างมาให้นะคะว่าขั้นตอนการออกกำลังกายวิ่งรอบสนามสามรอบนะคะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติงานข้อที่หนึ่งบอกว่าวอร์มร่างกายก่อนออกกำลังกายสิบนาทีนะคะต่อไปขั้นตอนที่สองวิ่งรอบสนามนะคะขั้นตอนที่สามวิ่งครบสามรอบใช่หรือไม่ถ้าใช่ไปทำต่อในข้อที่สี่คือวอร์มร่างกายหลังออกกำลังกายสิบนาทีนะคะแต่ถ้าไม่ใช่กลับไปทำในข้อที่สองก็คือวิ่งรอบสนามนะคะหากทำตามขั้นตอนนี้แล้วนะคะก็จบการทำงานนะคะสำหรับผังงานแล้วก็เขียนเป็นรหัสลำลองนะคะต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะ มาดูรหัสลำลองแล้วก็มาเขียนเป็นผังงานนะคะเราเอารหัสลำลองตรงนี้มาเขียนเป็นผังงานได้อย่างไรนะคะอ่าตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นก็คือสัญลักษณ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็มีหัวท้ายมนเริ่มต้นหลังจากนั้นลูกศรตรงนี้นะคะลูกศรตรงนี้ก็คือเส้นทางการปฏิบัติงานนะคะมีเส้นทางอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่อันแรกเลยค่ะวอร์มร่างกายนะคะก่อนออกกำลังกายสิบนาทีในขั้นที่หนึ่งนะคะต่อไปเส้นทางต่อไปเส้นทางการปฏิบัติงานต่อไปนะคะก็คือขั้นที่สองนะคะคือวิ่งรอบสนามนะคะต่อไปขั้นตอนการปฏิบัติงานต่อไปนะคะก็คือตรงนี้เป็นทางเลือกนะคะเป็นทางเลือกวิ่งครบสามรอบหรือยังนะคะถ้าใช่ นะคะเส้นทางการปฏิบัติงานถ้าใช่วอร์มร่างกายหลังออกกำลังกายสิบนาทีนะคะนี่คืออ่าการปฏิบัติงานนะคะเมื่อวอร์มร่างกายสิบนาทีเสร็จแล้วเส้นทางการปฏิบัติงานนะคะสัญลักษณ์นี้ก็คือสิ้นสุดนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่นะคะไม่ใช่ไปทำต่อในข้อสองนะคะก็คือวิ่งรอบสนามนะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบสามรอบนะคะวอร์มออกวอร์มร่างกายแล้วก็สิ้นสุดนะคะนี่ก็คือเราเอารหัสลำลองนะคะมาเขียนเป็นผังงานหรือว่า flowchart นะคะจากรหัสลำลองตัวนี้มาเขียนเป็นผังงานแล้วก็ flowchart ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาต่อไปนะคะประโยชน์ของผังงานนะคะมีอะไรบ้างนะคะอ้าวอันแรกเลยนะคะรู้และเข้าใจได้ง่ายต่อไปข้อสองง่ายแล้วก็สะดวกต่อการพิจารณาถึงลำดับขั้นตอนในการทำงานนะคะข้อสามตรวจสอบความถูกต้องของลำดับขั้นตอนได้ง่ายนะคะข้อที่สี่การเขียนโปรแกรมทำได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะข้อที่ห้าบำรุงรักษาหรือเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นนะคะแน่นอนนะคะผังงานมีประโยชน์นะคะผังงานก็ต้องมีข้อจำกัดนะคะข้อจำกัดของผังงานก็คือใช้สื่อความหมายระหว่างบุคคลมากกว่าที่จะสื่อกับเครื่องนะคะข้อต่อไปก็คือไม่ทราบความสำคัญของแต่ละขั้นตอนนะคะสิ้นเปลืองเพราะใช้กระดาษและก็อุปกรณ์มากนะคะแล้วก็ผังงานนั้นมีขนาดใหญ่ ปรับเปลี่ยนแก้ไขก็ทำได้ยากด้วยนะคะแล้วก็ในผังงานนั้นจะบอกเพียงลำดับอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติงานอะไรนะคะแล้วก็ในผังงานนั้นไม่สามารถที่จะแทนสัญลักษณ์คำสั่งในภาษาได้ชัดเจนตรงไปตรงมาได้นะคะสรุปนะคะ การเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานนะคะอัลกอริทึมในการแก้ปัญหาของแต่ละคนนั้นนะคะ อาจจะแตกต่างกันออกไป นะคะแต่อาจจะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันนะคะและก็อัลกอริทึมที่ดีนั้นจะต้องมีความชัดเจนและก็เข้าใจตรงกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ